สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะคะ คุณได้Ace of Cups กลับหัว ส่วนเขาเป็น The Moon ที่กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันนะ เพราะว่าได้พลังงาน engagement แล้วก็ recovery เข้ามาด้วยนะคะ ตัวคุณเนี่ยเมย์มองว่าคุณค่อนข้างที่จะน้อยใจแฟน หรือว่ามีความรู้สึกไม่มั่นคง ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นะ เหมือนคุณถอยไปก้าวหนึ่งนะคะ ตัวเขาได้ The Moon ที่กลับหัวเมย์มองว่าเขาน่าที่จะกล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกนะคะหรือว่าอะไรที่เขาปิดบังเอาไว้กับคุณแล้ว เหมือนมีการเคลียร์ใจกันนะคะ หรือว่าเคลียร์ปัญหา อะไรที่มันเป็นความลับวันนี้จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนะ ดังนั้นมองว่ามีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกันได้ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรที่ทำให้คุณเสียใจหรือว่าทำอะไรแอบทำอะไรลับหลังอะนะคะ คุณก็น่าที่จะให้โอกาสเขา เพราะว่าการที่เขาเอ่อมาบอกเรา การที่เขามาสารภาพผิดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจแล้วนะคะ น่าจะมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการฟื้นฟูความสัมพันธ์เนาะ Recovery ก็หมายถึงการเยียวยาจิตใจนะคะ การกลับมาคืนดีกัน Engagement ก็หมายถึงการคืนดีกันนะคะ ก็น่าจะจบลงนะคะแบบ Happy Ending นะ